ไม่รับแบบ
ไปแล้ว เอาน้ำแข็งไปส่งทีมงาน
มีแต่ถุงเครื่อง
คอกละสองถุง
โอ้หายหมด ว่ามาไหนรู้เรื่องวะ
มันกับมันเบิร์ดเด่นน่ะนะ
แม่มาถูก จอยออกมาช่วยน้ำ ฉันเลี้ยง นารา
ฮะ
เลี้ยง
เลี้ยงว่า
ฉันเป็นคนเลี้ยง
ดีมาก
ฉันจะให้เท่าไหร่ เป็นการฉันเลี้ยงไง
จริงเหรอ
อีกน้อยต้องสอง
โอ้ดูคอเด็กน้อยสิ ดูคอเด็กๆ
ตัวนี้เนี่ยอู้แต่อีแดงแม่งพุ่งกลางๆไงกับมูแม่
เขากินนะ กินแบบกินแบบไม่เลือกเลยอ่ะ กินแบบกินอีหลี
มึงเหรอ มันใหญ่กว่ามูเหรอ
ก็เขากินอีหลีแบบ
กินมะปรางเลย
ไปเออ ไปไปในป่าหญ้านี่ คือบ่หัวซาไผเลย กินอย่างเดียว ก้มหน้าก้มตากิน คนอื่นเขาเล่น เจ้าของกิน อุ้ย เด็กๆ เด็กๆวัยรุ่น คุณแม่ท้อง อันนี้ก็สองตัวนี้คุณแม่ท้อง อันนี้สาวๆ สาวๆกำลังสิขึ้น จับสัตว์ยังบ่ทันได้จ้ะ กำลังรอลุ้นกันอยู่ว่า เขาสิเป็นสัตว์อีกรอบหนึ่งตอนใด รอบแรกประมาณวันที่เจ็ด แล้วก็จะนับไปอีกยี่สิบวัน แล้วก็มารอดูกันว่าเขาจะได้ผสมไหม ส่วนคุณแม่ท้องสามแม่นี้เริ่มคลอดประมาณเดือน เมษา เมษาพฤษภา ไล่เลี่ยกันเลย เพราะว่าทับพร้อมๆกัน ทับไล่เลี่ยกัน ห่างกันกับประมาณน่าจะเดือนนิดๆ อันนี้ถ้าผู้ใดสนใจงัวเลือดร้อยก็ลองเข้ามาติชมได้เนาะจ้ะ แล้วก็มีแพะด้วย ประมาณนี้ สองตัว สองตัวนี้คอก โดดออกจากคอก
บอกว่าพ่อตัวไหนตัว
อะไรนะ
พ่อเขาตัวไหน
พ่อ พ่อตัวไหนจำไม่ได้แล้ว แต่ว่ามีใบสุโต มีใบสุโต มีใบมีหลอดทุกตัว เลือดลอยทุกตัว จึงจึงบ่ได้ออกป่าหญ้าจ้ะ เพราะว่าป่าหญ้าบ่มีหญ้าแล้ว ป่าหญ้าบ่มีหญ้าเลย ช่วงนี้กินข้าวโพดหมักอย่างเดียว กับหัวอาหารนิดหน่อย ตอนเช้าแค่นิดหน่อยพอ
เอาพ่อ เอาเฟืองไว้มัน
เอาเฟืองบ่
เฟืองขอนงูชายเลย
แล้วก็เฟืองอีกก้อนหนึ่งเพิ่นก็สิยายไว้ ยายไว้ให้เขากิน
มาล้าง
เพราะว่าช่วงนี้คน ช่วงนี้ทีมงานไอ้ ผู้เฒ่าที่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นบ่ว่างจ้ะ เพิ่นพากันตัดอ้อยอยู่เนาะ ก็เลยจำเป็นจะต้องเอาอันน่ะเฟืองไว้ให้นำ เผื่อมันหิว นี่ฝากติดตามเด็กๆในฟาร์มด้วยนะคะ ใครรักใครชอบตัวไหนก็เข้ามาดูเนาะ